วิถีบ้านๆวันนี้นะครับพามาแลการเผาต้อนะครับเผาต้อหรือว่าตัวต่อภาษากลางนะครับ ถือว่าเป็นสัตว์อันตรายนะครับ ตามไม่เผานี่ก็ ใช้คนขึ้นมา มีสิทธิ์ถึงตายได้นะครับ นี่ครับต่ออยู่ในป่ายางทำรังอยู่บนดินนะครับ เอาไฟไปจี้ในรูมันนะครับ ให้ต่อที่เป็นตัวเมน ตายก่อนนะครับ เราถึงจะเอา ต่อตัว
ไม่รู้นกไม่ไหวตัวเดียว
ต่อตัวเอียดหรือว่าลูกต่อออกมา เพื่อเป็นอาหารได้นะครับ
เราตั้ง มันเดียว
นี่ก็คือใช้น้ำมัน แล้วก็ประกบผ้าแล้วก็ไปเผานะครับเผาที่รังต่อ เผาต่อจัดการวิธีอื่นไม่ได้นะครับ ไม่ได้รุนแรงต่อสัตว์เพราะว่า ถ้าไหวมันใช่คนคนตายได้เหมือนกัน นี่ครับที่มัน ทำรัง นี่หลังจากเผาเสร็จกันในรังมันจะมีตัวอ่อนนะครับ หรือว่าไข่มันนะครับ
เลยยังเลยตัวไม่ตาย
นี่ที่เราจะเอามากินนะครับ
อืม
ได้มาแล้วได้มาแล้วเลือดต่อ บางตัวก็ยังบินได้เลยนะพวกว่างว่างมันใช่มั่งกัน
ยังเคย
นี่หน้าตาของรังต่อนะครับ เป็นชั้นเป็นชั้นแล้วก็มีไข่เป็นชองเป็นชอง ว่า หลังจากนั้นก็เอามาเคี่ยครับนี่เคี่ยเอาแต่ไข่มัน
ไม่น้ำไม่ได้ได้ไหมนะ
เพื่อที่จะเอามา
น้อยๆมันไปเลย
ฟัดนี่นะ
ไม่ไกลน้อย
หวังที่ได้กินไม่ใจง่ายนะครับ
ไปเร็ว
ต้องตัด ต่อมาสั้นๆนะครับ นี่ เริ่มเคี่ยออกมาทีละน้อยทีละน้อย
สนาตัวอ่อนมันแน่เนาะ จ้าเอ้ย
แต่ละตัวตัวที่เป็นตัวที่ยังไม่แก่มากะเอามากินได้เลยนะครับกรอบร้อยนะครับนี่ครับแต่ปีกมันแดงนั่นแหละ
ไล่ไล่ไล่มุมนี้ เละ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 ว่ามา
เราทำลงจองเลยลงจองเลย
นี่ ได้นี่แล้วได้นี่แล้ว แก่เสร็จแล้วครับ นี่พร้อมพัดแล้วครับ หลังจากนั้นก็เอามาพัดใส่เครื่องปรุงตัวทั่วไปนั่นแหละครับแล้วก็
เออตามเกเป่าฮิตอะโทษรับ
เอามากินกันเป็นเมนู
ยังไม่ได้นะ
อาหาร
ใช่ไหม
กับข้าวกับแกล้มนะครับ
ให้น้องยัง
หลายคนถูกใจเมนูนี้ร้อยนัดร้านอาหารนี่ใกล้แพงนะครับ จานสองร้อย
ทำหน้าร้อยกันนะ
เกาว่าอะไรเหมือน
นี่เลย ร้อยกินไม้นะครับเนี่ยหน้าตาคนกินนะครับ
ตีช่องเลยอ่ะ ประมาณ
และกับภารกิจเผาต่อก็ตัวกินต่อก่อนนะครับ
กินนะเออ อันนี้ทำหน้าอะไรยันเรายีโปรโมทว่าของเรา